ก็คือชี้แจงราย ละเอียดทั้งหมดดึง statement ออกมาคำถามคืออาจารย์ใช้บัญชีบุคคลในการรับบริจาคก็จริงคนโจมตีว่าทำไมต้องเอาบัญชีส่วนตัวมารับ คนโจมตีว่าทำไมต้องเอาบัญชีส่วนตัวมารับบริจาคเอาเงินไปใช้หมดแล้วมั้งเดี๋ยวก็รอดูว่าเอาเงินไปใช้จริงหรือเปล่าตรวจสอบได้เลยดึง statement ออกมาเลยโชว์หลา statement ออกมาเลยโชว์หลาเลยว่ามีการโอนออกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเช็คเลยมีสลิปกระทบยอดตรงแล้วปิดบัญชีธนาคารจบ เพราะฉะนั้นคนนินทาว่าร้ายอาจารย์ตลอดเวลาอาจจะต้องฟังไหมไม่ฟังเสียเวลาเพราะอาจารย์สามารถหอบเงินหอบทองไปบริจาคไปสร้างวัดวาอารามไปสร้างประโยชน์ตั้งมากมายซึ่งปีหน้าเราจะเริ่มต้นในการทำโรงพยาบาล ทำสถานเด็กสงเคราะห์ซึ่งปีนี้ทำในเรื่องของสถานพินิจแล้ว คือเด็กยากไร้เด็กที่ติดคุกติดตารางแล้วเขาอยู่อย่างลำบากเริ่มเดินเข้าไปในคุกในตารางแล้วทัณฑสถานหญิงชลบุรีเรือนจำกลางชลบุรีและกำลังจะมีไปอีกหลายที่ในหลายจังหวัดที่เป็นเรือนจำที่มีคนอยู่หลายพันคน อาจจะต้องการไปสอนธรรมะในเรือนจำเพราะอะไรรู้ไหม อาจจะต้องการเปลี่ยนสันดานเขาใหม่เวลาออก มาจะได้ไม่กลับไปทำความเลวความชั่วอีก เมื่อเขาออกมาเป็นคนดีจะได้ไม่มีคนเลวในสังคม คือพูดง่ายๆคือเอาธรรมะไปเยียวยาเขาไปเปลี่ยนแปลงสันดานการกระทำของเขา และอาจารย์ชอบในเรือนจำเพราะอะไรรู้ไหมมันลุกไปไหนไม่ได้ มันจะนั่งฟังอาจารย์นิ่งเลย เพราะว่าผู้คุมยืนคุมอยู่ มันจะลุกออกไปไหนไม่ได้เลยซึ่งอาจารย์ชอบมากอยากไปไหนมาไหนเนี่ยพวกเรายังลุกไปไหนมาไหนได้ใช่ไหมแต่ในเรือนจำเนี่ยห้ามลุกถ้าลุกเนี่ยมึงโดนกระบองแน่ลุกไม่ได้ไงบังคับต้องฟังอย่างเงี้ยว่าอาจารย์ชอบมากอยากไปอีกบ่อยๆ มีใครจะไปไหม มีใครอยากจะไปไหมฝากอาจารย์ได้นะเดี๋ยวจะติดต่อให้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือไม่ต้องไปสนใจคนนินทาเรา เราสนใจตัวเราเองว่าเรายังนินทาคนอื่นอยู่หรือเปล่าถ้าเรายังนินทาคนอื่นอยู่แก้ไขสันดานตัวเองคะ อาจารย์แต่หนูพูดเรื่องจริงหนูไม่ได้นินทาหนูเอาความจริงเข้ามาพูดก็ผัวมันมีเมียน้อยจริงๆหนูก็เลยมาเล่าให้คนอื่นฟังต่อหนูพูดเรื่องจริง อันนี้นินทาไหม นินทานะไม่ใช่เรื่องของมึงไม่ใช่ผัวมึงมึงไปยุ่งอะไรกับผัวชาวบ้าน สนใจผัวตัวเองก่อนมีความสุขดีแล้วหรือยังยังไม่มีความสุขเลยไปยุ่งอะไรกับผัวคนอื่นกลับมายุ่งกับตัวเองแก้ตัวเองไม่ต้องไปเอาเรื่องคนอื่น พระพุทธเจ้าสอนว่าอะไร ความเลวความชั่วตัวเองเนี่ยพูดเยอะๆส่วนความเลวความชั่วคนอื่นเงียบๆไว้ไม่ต้องพูดแม้มีคนพยายามถามก็ตาม แต่ส่วนคุณงามความดีของตัวเองเนี่ยไม่ต้องพูดเงียบไปเลยความดีตัวเองแม้มีคนพยายามถามไม่ต้องพูด แต่เวลาความดีของคนอื่นพูดเยอะๆแม้ไม่มีใครถาม วาจาสี่อย่างทำให้ได้ แก้ที่ตัวเองไม่ต้องไปสนใจคนอื่น พ่ออายุเยอะ พ่ออายุเยอะ แล้วชอบตีไก่ชน แต่ไก่ที่ไปตีเล่น พนันไก่ของเพื่อน โดยฝากเงินไปเล่นไก่ จะบาปไหมครับแล้วจะเตือนเขาอย่างไรให้เลิกเล่นขอบคุณครับบาปอยู่แล้วเป็นการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยาก ไปตีไก่คือทรมานสัตว์ไงวิบากกรรมมันมีอยู่แล้วเนี่ยไอ้พวกที่เคยชกมวยอะไรวิบากกรรมมันอาจจะเคยตีไก่มาก่อนไงมันไปจับกระชกกันวันหนึ่งมันก็ต้องมาขึ้นสังเวียนชกกันเองเนี่ยเพื่อแลกทรัพย์แลกเงินแลกทองนี่วิบากเป็นอย่างน้อยนะเป็นอย่างน้อยเกิดจากการเบียดเบียนเดือดร้อนให้ได้ยากเพราะฉะนั้นอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนสัตว์ แล้วมันยิ่งเป็นการโลภเพ่งเล็งจะได้ทรัพย์เป็นการพนันขันต่อ วิบากอย่างเบาของการเล่นการพนันเป็นไปเพื่อการเสื่อมแห่งทรัพย์การเสียทรัพย์การสูญเสียเงินทอง วิธีการจะบอกยังไงให้เขาเลิกเล่น กูก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะกูก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเรื่องนี้ช่วยตัวเองนะ มันอยู่ที่อินทรีย์บารมีเขาถ้าเราเตือนเขาแล้วเขาฟังแสดงว่าอินทรีย์เขาดีในการที่เขาเนี่ยจะเดินออกจากความทุกข์นั้นได้ดังนั้นเราไม่ต้องไปกังวลเราบอกเขาแล้วสอนเขาแล้วเตือนเขาแล้วเขาไม่ฟังวางเฉยเลย มีเวลาก็ค่อยบอกใหม่ถ้าเขาไม่ฟังอีกวางเฉยมีเวลาก็บอกใหม่ยังไม่ฟังอีกก็วางเฉยทำแบบเนี้ยซ้ำๆไปเรื่อยๆมีความเพียรพยายามในการบอกเขาซ้ำๆเดี๋ยววันหนึ่งเขาจะเข้าใจเอง พ่อแม่อาจารย์ เขาเนี่ยเมื่อก่อนเป็นสายมูมากไปสรรหาเอายันเอาเครื่องรางของขลังอะไรมามันไม่ฟังอาจารย์นะแรกๆอาจารย์สอนธรรมะแอนตี้อาจารย์มากนะ แอนตี้สุดๆเลยไม่เอาอะไรเลยจะไหว้ศาลพระภูมิไหว้อะไรทำหมดทุกอย่าง ขวางกันหมดทุกเรื่อง จนอาจารย์นั่งพูดอย่างเงี้ยไปตลอดเกือบ2 ปีเต็มอ่ะ เนี่ยเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาเพิ่งจะตื่น ทั้งที่อาจารย์อยู่ในบ้านเดียวกับเขานะ เวลาอาจารย์สอนธรรมะนั่งพูดแบบนี้นั่งด่าในไลฟ์สดที่เราเห็นกันทุกวันเลยนะด่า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 อาจารย์ก็ฉวยจังหวะนั้นพยายามพูดเสียงดังที่สุด เพื่ออะไรเพื่อให้เขาได้ยิน แล้วจังหวะโบ๊ะบ้าไงเขาเกษียณอายุพอดีหนีไม่ได้นอนอยู่ในบ้านก็ต้องฟังอาจารย์ไลฟ์สดอย่างเงี้ยทุกวันเพราะอะไรเกษียณแล้วมันหนีไม่ได้กูก็ใช้จังหวะนี้เลยซัดเต็มที่เลย หนีไม่พ้น ออกไปข้างนอกก็เปลืองตังค์ไงก็นอนอยู่บ้านก็ต้องฟัง ฟังไปฟังไปฟังไปค่อยๆเลิกทีละนิดเลิกทีละนิดเลิกทีละนิด จนเดือนเมษาที่ผ่านมาเลิกไหว้ศาลพระภูมิ โอ้อาจารย์ภูมิใจมากว่าธรรมะได้แทรกซึมหาเขาแล้วอาจารย์ไม่เคยบังคับเขาเลยนะว่าอย่าไปทำแบบนั้นไปทำทำไมอาจารย์สอนเงี้ยทุกวัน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  สอนไปทุกวันจนเขาเข้าใจเองแล้วเขาก็เลิกของเขาเองแล้วเขาก็เริ่มหันมาฝึกปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุด สุดยอดไหมวิธีคือทำซ้ำๆทุกวันเป็นประจำไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยนสักทีทำไมเขาไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองทำไมเขาไม่ยอมเลิกในเรื่องความเชื่อผิดๆก็อาจจะไม่เคยพูดทำไมพ่อไม่เลิกสักทีทำไมแม่ไม่เลิกสักทียังทำอยู่ได้สอนทุกวันไม่เคยเลยอาจารย์สอนเนี้ยไปเรื่อยๆเขาจะไหว้อาจารย์ก็ปล่อยเขาไหว้ไม่เดินไปค่อนแขวะไม่เดินไปพูดอาจจะเงียบทุกประการแต่ถึงเวลาจะสอนธรรมอาจารย์ก็ใส่เต็ม4 ชั่วโมง สุดท้ายเขาพิจารณาใคร่ครวญทุกวันซ้ำๆซ้ำๆปีกับประมาณ 7-8 เดือนได้ ปีหนึ่งอ่ะก็อีกประมาณ 7-8 เดือนได้ จนในที่สุดเขาเข้าใจหลักคำสอนและเขาก็เลิกของเขาเองโดยที่อาจารย์เนี่ยไม่ไปบอกเขาเลยว่าต้องเลิกแบบไหนพูดทุกวันจนเขาเข้าใจในตัวเขาเองหน้าที่เราบอกเขาทุกวันจนให้เหตุผลชี้โทษชี้ภัยชี้ประโยชน์ในการเดินออกจากตรงนี้เมื่อเขาเห็นประโยชน์เดี๋ยวเขาจะเลิกของเขาเองเมื่อเขาเห็นโทษจนถึงที่สุดเขาจะเดินออกจากโทษเหล่านี้ด้วยตัวเขาเองหน้าที่เราชี้โทษชี้ขุมทรัพย์แก่เขาหน้าที่เขาเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนไม่ต้องไปยุ่งกับเขา วันนี้มีคนเอากระเป๋ามาให้อาจารย์เซ็น และอาจารย์เห็นยันเต็มกระเป๋ามาเลย ยันนี่เต็มเลยนะ หลายคนเนี่ยคิดเลยว่าหัวอาจารย์ต้องด่าแน่เลยหรือไม่เซ็นแน่เลยไม่ใช่อาจารย์ก็เซ็น และจะไม่พูดถึงยันด้วยก็ขำไม่ได้ว่าอะไรแม้แต่คำเดียวเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของเขา แม้เขาจะตื่นทำแล้วแต่มันยังมียันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรือจะยังไปทำพิธีกรรมเขาไม่ได้ว่าอะไรมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของอาจารย์ เขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเป็นเรื่องของเขาเป็นวิบากของเขาเป็นกุศลของเขาเป็นผลเป็นเหตุเป็นผลของเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์ในเมื่ออาจารย์สอนแล้วเขาไม่ทำเรื่องของเขา ดังนั้นแม้จะมีบางคนนะใส่เสื้อโปโลอย่างเงี้ยเสื้อยืดอย่างเงี้ยคนตื่นทำมันใส่ไปทำไปทั้งผัวทั้งเมียรู้ไปทำอะไรไปครอบหัวปู่ฤาษี ไปทำพิธีร่างทรงมันไปขอไปทำท่าของขึ้นแต่ใส่เสื้อกูอยู่ในคนตื่นธรรม โอ้ยลูกศิษย์ส่งมาให้อาจารย์เต็มเลยอาจารย์มาใส่เสื้ออาจารย์ไปทำร่างทรงเนี่ย อาจารย์จะว่ายังไงไปด่ามันเลยมั้ยบอกมึงจะไปด่าเขาทำไมมันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรามันอุดหนุนสู้เสื้อกูก็ดีแล้วดีมึงซื้อหรือยังเสื้อน่ะ ยังไม่ซื้อด้วยซ้ำเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปกังวลกับคนอื่นหน้าที่เราคือสอน สอนแล้วเขาจะทำหรือไม่ทำเป็นเรื่องเขาตัดสินใจด้วยตัวเราเองหน้าที่เราคือสอนหน้าที่เราคือบอกเหตุผลไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจสอนไปตามเหตุตามปัจจัยเดี๋ยวเขาจะเข้าใจของเขาเองในวันหนึ่งคืนหนึ่ง เมตตาต่อเขา ปรารถนาดีกับเขา เมื่อเมตตาต่อเขาปรารถนาดีกับเขา สิ่งที่เราทำไปวันหนึ่งมันจะสำเร็จผลแม้มันจะยาวนานแค่ไหนก็ตามแต่วันหนึ่งมันได้ผลแน่นอนให้พยายามจำไว้ให้ดี ตีนโอ้โหเต็มหน้ากูเลยนะ คือจะใช้คำว่าตีนหรือเท้า คือใส่คำว่าตีนก็ตีนเลยนะเท้าก็เท้าเลยตีนหรือเท้าคือกูไม่รู้ใช่ไหมว่าคืออะไร ตีนหรือเท้าเป็นของต่ำหรือไม่ ทำไม ใช้ตีนชี้จึงโกรธกัน ถามจริงมึงไม่รู้จริงเหรอเนี่ย คือเป็นคนสมมติมึงถามเขา ถาม เมียมึงก็ได้ เอาเงินไว้ตรงไหนอะเธอแล้วเมียมึงก็ชี้ตีนไปตรงโน้นเอาตีนชี้ไปนะมึงว่ามึงจะรู้สึกโอเคไหม มันก็คงไม่มีใครโอเคใช่ไหมล่ะมึงเอาตีนไปชี้เขาอะมันไม่ใช่เรื่อง อ๋อเขาวงเล็บมาว่าเป็นคนหลับทำหลับต่อไปนะ กูก็ไม่แปลกใจตั้งคำถามแบบนี้นะ มันเป็นมารยาท เราจะไปเอาตีนชี้ชาวบ้านมันไม่ใช่เรื่องก็มือก็มีทำไมไม่ใช้มือล่ะมันก็แค่นั้นน่ะ How to ทำยังไงให้เราหลีกเลี่ยงความคิดในการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแบบถาวรมันต้องฝึกแล้วถ้าอยากได้ความถาวรต้องฝึก ฝึกบ่อยๆฝึกซ้ำๆเป็นประจำ ด้วยการไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเอาสติกลับมาอยู่กับตัวเองเป็นหลัก แก้ที่ตัวเองแล้วเปรียบเทียบกับตัวเองว่าวันนี้ฉันดีขึ้นกว่าเมื่อวานไหมไม่ใช่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่าฉันดีกว่าอีกคนนี้ไหม มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเราต้องเปรียบเทียบกับตัวเราเองว่าวันนี้กับเมื่อวานเราดีขึ้นกว่าเดิมหรือยัง วันนี้กับเมื่อวานเราดีเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองได้แล้วหรือยังปีนี้กับปีที่แล้วปีไหนดีกว่ากันเนี่ยเปรียบเทียบกับตัวเองไม่ใช่ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นวิธีการทำถาวรคือเปรียบเทียบที่ตัวเองเป็นประจำมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะถ้าเรารู้กับตัวเองมันจะเป็นเหตุเป็นผลในปัจจุบันที่ทำให้เรามีความสุข ด้วยการที่ทำอะไรฝึกซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดความเคยชินเวลามันจะเริ่มเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วรีบรู้ตัวให้เร็วกลับมาตั้งสติอยู่กับปัจจุบันว่าเฮ้ยเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้เราต้องเปรียบเทียบที่ตัวเราเองอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเอาที่ตัวเองแก้ที่ตัวเองจบต้องมีสติก่อนอันดับแรกถ้าเราไม่มีสติมันจะแก้ไขตัวเองไม่ได้ มันจะเลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้ต้องสติสติคือการระลึกได้รู้ตัวขึ้นมาเมื่อระลึกได้ว่าเฮ้ยฉันกำลังเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้ว จะดับไป ทำแบบนี้ทุกวันซ้ำๆทุกอิริยาบถในการใช้ชีวิต ถ้าบางคนรู้ว่าเราไม่ชอบอะไร แล้ว เขาทำสิ่งที่เราไม่ชอบเป็นเพราะอะไร ถ้าบางคนรู้ว่าเราไม่ชอบนะ แต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือมึงเอาแต่ใจ ทำไมจะต้องทำในสิ่งทำไมจะต้องให้เขาทำตามความพอใจเราว่าเฮ้ยอันนี้ฉันชอบนะเธอต้องทำอันนี้ฉันไม่ชอบนะเธออย่าทำทำไมเราต้องตั้งเงื่อนไขแบบนั้น ทำไมเราไม่ตั้งเงื่อนไขว่า เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายเพราะมันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราทำไมเราไม่ตั้งจิตนาแบบนี้ล่ะ เราไม่ชอบเราเปลี่ยนที่ตัวเราไม่ใช่ไปเปลี่ยนให้เขาทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ มันแก้วิธีผิดอ่ะ ต้นเหตุในการไม่ชอบสมมติไม่ชอบกินน้ำลำไยอ่ะแต่เอาน้ำลำไยมาให้จังเลยอ่ะ คำถามคือเราต้องแก้ที่ตัวเองหรือแก้ที่เขา มันต้องกลับมาแก้ที่ตัวเองสิไม่ใช่ไปแก้ที่เขาเพราะต้นเหตุของความไม่พอใจนั้นคือใคร ตัวเราเองแต่เราจะไปแก้เขาอ่ะและคำถามคือถ้ามี100 คนอ่ะ จะทำให้เราไม่พอใจ100 คนเลยเราวิ่งแก้100 คนนี้ทุกครั้งไปไหวเหรอ ไม่ไหวนะวิธีการคืออะไร แก้ตัวเองมันจบเลย แก้ตัวเองอ่ะจบอย่าไปไม่ชอบในสิ่งใดแค่ไม่ยินดียินร้ายในสิ่งนั้นถ้าเราไม่ยินดียินร้ายในสิ่งใดเราจะมีทุกข์เพราะสิ่งนั้นได้ไหมไม่ได้ดังนั้นจึงไม่ต้องไปสนใจว่าอันนี้ฉันชอบหรืออันนี้ฉันไม่ชอบ ชอบก็รู้ไว้แก่ใจไม่ชอบก็รู้ไว้แก่ใจอย่าเข้าไปปรุงแต่งในมันแล้วมันจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายแล้วก็จะไม่รู้สึกแย่ในสิ่งเหล่านั้น คนที่มีเงินเยอะๆเช่น เอาแค่ 5:30 ก็พอมั้ง 6 โมงไม่น่าจะลากยาวไหวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องถ่ายรูปอีกนะ ถ่ายป่ะหรือไม่ต้องถ่ายถ้าไม่ถ่ายก็ 6 โมง ถ่ายไหม อ๋อไม่ถ่าย อ๋อถ่าย ไม่รู้ว่าไม่เห็นมีเสียงก็เลยไม่รู้ว่าต้องถ่ายหรือไม่ถ่ายใครจะถ่ายรูปหลังจากนี้ยกมือ โอ้ยนิดเดียวเอง แล้วเดี๋ยวเวลากูเห็นใคร ต่อแถวเมื่อกี้ไม่ยกมือนะกูใช้กระโถนเคลี้ยงให้นะ คนที่มีเงินเยอะๆเช่น บั้นปลายชีวิตเนี่ยมีเงินเก็บเยอะ ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตไหมคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ใครมีความสุขที่สุดแม้มันจะมีเงินเก็บไม่เก็บก็ตามแต่เขามีความสุขในการใช้ชีวิตในปัจจุบันรู้จักพอประมาณในการใช้ชีวิตของตนแม้จะมีเงินมากแม้จะมีเงินน้อยแต่เขามีความสุขในปัจจุบัน เรียกว่าคนประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต คนมีเงินรวยล้นฟ้าแต่ยังนั่งความทุกข์ไม่มีความสุข ทำลายชีวิตตัวเองตายก็มีเยอะนะ รวยมากเลย แต่ก็ยังทำลายชีวิตตัวเองเพราะขาดความสุขหาความทุกข์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการมีความสุขในชีวิตประจำวันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ประสบความสำเร็จด้วยเงินทองมันขึ้นอยู่กับความสุขในใจ พูดถึงการสวดมนต์ข้ามปีพูดไปแล้วเนาะ ถ้าเมียบ่น เมียจะบาปไหมครับ คำถามคือมึงทำให้เขาบ่นหรือเปล่าล่ะ ถ้ามึงทำให้เขาบ่นอ่ะ มันก็น่าบ่นไหมล่ะแต่ถ้ามันบ่นด้วยใจประทุษร้ายใจอาฆาตใจโกรธอันนี้มันก็บาปอยู่แล้วเป็นวจีกรรมของเมียแต่พฤติกรรมเราอ่ะบางทีเรามันบอกเราบ่อยๆซ้ำๆอ่ะ เราก็ยังแก้ให้มันไม่ได้มันก็บ่นก็เป็นเรื่องปกติแล้ว พอกันทั้งคู่กูว่าศีลเสมอกันกูไม่แปลกใจทำไมเป็นผัวเป็นเมียกันได้นะ ขับรถไปสวดมนต์ไปด้วยได้อานิสงส์ไหมคะขับรถก็ขับรถจ้าไม่ต้องสวดมนต์ มึงเอาสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็รถชนตายพอดี ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าทำสองอย่างพร้อมกัน จิตเราเนี่ยเวลามันรับรู้เนี่ยมันรู้ได้ทีละอย่างเรียกว่ารู้ได้ทีละธรรมธาตุถ้าในขณะขับรถเนี่ย จิตเรารู้กับการขับรถมันจะสวดมนต์ไม่ได้ แต่ถ้าเราสวดมนต์ได้มันจะบอกแค่ปากแต่ในขณะนั้นจิตมันจะไม่รู้ มันจะไปโฟกัสกับอย่างอื่นแทน เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมันรู้ได้ทีละอย่างแต่มันเกิดดับเร็วมากเราเลยคิดว่ามันสามารถรู้พร้อมๆกันหลายๆอย่างได้ เราเลยคิดว่าเราสามารถทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้ไม่ใช่แต่มันเร็วมากมันเร็วยิ่งกว่าแสงอ่ะมันจับตรงนี้เสร็จปุ๊บมันเปลี่ยนไปจับตรงใหม่มันจับตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจับไปเปลี่ยนจับตรงใหม่มันกระโดดไปกระโดดมาตลอดเวลาเลยไม่เคยหยุดเลย มันเลยคิดว่าเหมือนเราเนี่ยรู้เองแต่ความเป็นจริงคือไม่ใช่เรารู้ว่าเราคิดว่ามันรู้ได้หลายอย่างพร้อมกันก็ไม่ใช่ความเป็นจริงมันรู้ทีละอย่างมันต้องเกิดแล้วดับก่อนดับแล้วเกิดเกิดแล้วดับแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆนะ เพราะฉะนั้นเวลาขับรถก็มีสติในการขับรถแต่สามารถพุทโธติดใจไว้ได้ไหมได้เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันคิดอย่างอื่น แต่ปากเราไม่ต้องสวดออกมาดูรถดูทาง เวลาไหว้พระ จำเป็นต้องจุดธูปไหมคะแล้วถ้าไม่จุดธูปจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไร จะจุดก็ได้ไม่จุดก็ได้ไม่มีประเด็นอะไรเรื่องธูป ใครไม่อยากจุดเพราะแพ้ควันธูปอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องจุดใครไม่จุดเพราะว่าเปลืองเงินเปลืองทองในการซื้อธูปไม่ต้องจุดเลย พระเจ้าบอกว่าการจุดธูปบูชาพระเนี่ย เป็นการจุดธูปที่ อิงอาศัยอามิส <coughs> อิงอาศัยอามิสคำว่าอิงอาศัยอามิสหมายความว่าอะไรเช่นใช้ธูปใช้เทียนใช้ข้าวใช้น้ำมาบูชาอันนี้เรียกว่าเป็นการบูชาแบบอิงอามิสได้ผลไหมได้ผลอยู่แล้ว แต่ได้ผลมากกว่านั้นคืออะไรการปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดคือการนำหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยไปปฏิบัติตามนี่เรียกว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุด เพราะฉะนั้นจุดก็ได้ไม่จุดก็ได้ไม่เป็นอะไรจุดก็ไม่ผิดไม่จุดก็ไม่ผิด เน้นที่การปฏิบัติเป็นหลัก การที่เราดูแลพ่อเวลาป่วยแล้วเราบ่นไปด้วยดูแลไปด้วยบาปไหมก็เป็นมโนกรรมเป็นวจีกรรม ถ้าเราดูแลเขาแล้วกระชากด้วยกระแทกด้วยอันนี้เป็นมโนกรรมด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราดูแลคนแก่เนี่ยมันจะได้ทั้งบุญมันจะได้ทั้งบาปคู่กันมาเพราะอะไรมันโมโห มันไม่ได้ดั่งใจแล้วเวลานั้นเราโมโหจริงๆนะมันควบคุมตัวเองไม่ได้ถามว่าบาปไหมบาปอยู่แล้วดังนั้นต้องตั้งสติในการดูแลคนแก่ดีๆตั้งเจตนาด้วยความเมตตาเมตตาสงสารต่อเขาเพราะเขาแก่เพราะเขาป่วยเพราะเขาเจ็บได้ไข้เขาไม่ได้ปกติแบบเราสงสารเขาเมตตาเขาช่วยเหลือเขาด้วยความเมตตาสงสาร อย่าไปแบบโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทอย่าไปแบบโมโหเพราะว่าไม่พอใจเดี๋ยวมันจะเป็นวิบากกรรมวันหนึ่งเราจะโดนแบบนั้นเหมือนกัน พ่อแม่เกรงใจน้องมาก ไม่ค่อยกล้ารบกวนน้องให้ช่วยทำธุระให้